ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์ความเพียรของพระกริ่งไพรีพินาศนะครับผม ครั้งที่ห้าสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเดือนหกนายสลาวินลำดับที่หนึ่งศูนย์สองนะครับ บัดนี้วันที่ยี่สิบเดือนหกเป็นครั้งที่ห้าสิบเอ็ดที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เทอญ หนึ่งกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธรมาโนธานิปารมิหิจทิสติยวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตภูเชมิรัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินาสามชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคาชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสสะสุนตุสขโมกถังสักเคกเมจรุเปคิริสิการตเตจตริเควิมาเนติเปรเทจคาเมตลุวนาคาหเนเคหาวตุมีเคเตภูมาเจนตุเทวาชลาธระวิสเมยขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยมุนิวรวาจนังสัทโวเมสุนันตุธัมมัสสนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสนกโลอยัมปทันตา สี่ปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าเตสนะโคมานะปาทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสมโมสลิตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตคุณโยคาวสัพพวัตตังอัสมิตยมหิปิยตถะเฮวะยถาติทันเถเอกังวินาตทิตเรสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจาจิเรจบาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุทัสสัทถังวิญญหิปันทิตชาเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปาลพนิยังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสวิสุตัมปิสมุตปัสสตังนะมสิสุทธปสาทธานังปุญญติกานามาสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจานะมุขาสรนังคตานังปูชระเหสุปารมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปานิสยถังสมากิเลสมะละโสทะนาสิทธิยาจัสสารุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวนิยังปานิหิจาปิสารนังคัมมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคัตตัมหารตินทิวังคณเนสุนมัสสามานาปูชิมาจาปิสตตังสุปันสนจิตตาตถานุปาริจริยสถารตาจาปุญญนะตถาสุกเตนะ สุขีภเวมุสิเตชนะตสะจัสถาปิสวัสติโหตุโยจิทะธัมมวินัยมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยโลนิยโตสุโพชังทัสโสปนิสยจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสารกาโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักกุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุปโตวิมุตโตมาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังเชเนตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรสานามามิโลกัสสะนาทัญจวินายกันจตเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลยาเจวินัสสาเมนตุธัมโมทโชโยวิยตสะสถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทะรัสสะธาลีสตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศีรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตถาหังตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินัสสาเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังอุทิตังกโรติสังฆังวรันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีละทิฏฐิงตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินัสสาเมนตุ การนโมการอัฏฐคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะตินิธานโมมหาสักขสาปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตยรัตสารัตนยตยสาสารุกังนโมโอมกาติตสะตสะวัตุตยสปินโมการปภาเวนะวิคฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสวัสติโหนตุสัพพทานโมการสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวาเอว สิบมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัญจมัตติหิภิกขุสัตติหิสเพเหวะอารันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังสนายะภิกขุสังคัญจะยัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัญจมัตติหิภิกขุสัตติหิสเพเหวะอารันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาภควโตสันเกปเจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปินามะภรวาปุริโสสมิงชิตังวาปะหังปสาริยะปสาริตังวาปะหังสมิงชยะ เอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสังเกอิมังคตังภาสี มหาสมโยปวนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคตังภาสีเยตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวเนตานิคาเหตวาอิทยานิลคันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคตังภาสี เชตวาคีลังเชตวา ปริทังอินคีลังโอหจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคตังภาสี เยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติอภยภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเอปิเตภิกเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมะเยวะเทวตาสันนิปตาเหสุงเสทปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง อิตปะละมะเยวะเทวตาสนิปติตาวิสันติเสธาปิไมหัง เอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิกิติคิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนมัสสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจัสสิโลกามนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปทุสิหาวสัลลินาโลมหังสัพพิสัมพุโนอุทาธรรมานัสสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิทัสเวตโตอมานิสถาสาวเกสาสเนรเต เทวกยาภิกันตาเตวิชาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละโหยานังอมนุสนะทัสนังอปเกสตะมัตถคุงสหัสสังอสัสตลิงสตังเอเกเหสหัสสานังอมนุสนะมัทสุงอปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญญสัพพังอภิญญะ ววะขิตนะจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาถาภิกขโวเยวหังกิจิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปริยตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันตุยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันตุยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันตุยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสหัสสายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันตุยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาอิโกเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสตาสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาอิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัญจทิสังราชาทัตตะโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะที่สังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจโตเตมหาราชาสมันตาจโตทิสาทันทลมนาอนังสุวเนกาปรตเวเตสังพยาวิโนทาสาอากูบัญจนิกาสถามยากุเตนถุเวเกนถุ พิภูจะวิปุโตสหจันทโนกามเสโถจะคินุคันถุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโขเจวะติมพลูสุริยทสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาปสานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมรัสตลาอาคูปยคาสหยติภิยมุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสติโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทจักคูวิหารสเตวนามัชฌาปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสนาหิวจาหิอุวยันตานาคาสุปันนาสนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิหัตเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหารโทน้ำจีสหสตันจับปริปตังลังสเพเวโรจนามกาสนังหิตวาวลิงเสนังละหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจเทวาปฐวีจเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาสโมจยสถาสหาเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะตะอนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจทเวยมาจนะสูปนิสาเทวาจนะมาหุปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาโสเสโถสโกปะคาปุรินโททัสเตเตทัสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมขีสิขาลิวะอริกาจโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตเตทัสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหนโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากดุมหาอรุณาอาคูวิคณาสาสหรสาไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารัชามิสกาจะยัสสิโนสัมทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิสโน ยัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกยาสเพนะตะวนิโนนามันวเยนะอาคาชงเยจันเยสริสาสหปวุทชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอติตาติตัง สุภมาปรมโตจับุตตายทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจัสโสภาคาสมิติงวนังสหสะพมโลกนังมหวมาติติตติอุปปันโนชติมันโตพิสมายโยยสติโสเสถะอิสราอาคูปจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตยสเพภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมานเสนาภิกามิปันสะกันทสะมันทิยังเอถะคันถะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาริถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันทเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสนังกตวานะเพระวังยถาพุสโกเมโคทยันโตสวิตโกทาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญญสพังอภิญญะววะขิตนะจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสาสเนนเตเทมารเสนาอภิกันตาเตวิชันธาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปากกามุงในสังโลมปิอิชยุงสเพวิเชสังคามาพยาติตายสสิโนมุทันติสหบุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด มังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานัญจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตปุญญตาอัตสมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจัสสิขิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาเปตุปฐานังพุทธทาสะสังฆโหนากุลาจักกามัตตาเอตัมมังคลมุตตมังทานัญจะธัมมจริยาจะยาตกนัญจะสังฆโหนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากเรนะธัมมัสสนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะสวัจจสตาสมยานัญจะทัสสนังกเรนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมะจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสจิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธัมเมหิจิตตังยสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกตนะสัมพัทธมปราชิตาสัพพะโสถิงคจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยัทชยาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุยัมพุทธเศโธปะริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติทะอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทันนานิมหาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุเยสุปยุตตามนัสสหตาเนนะนิกานิโม โคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาปรมะตังวิไคหะละถามุธานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิ รัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขินะปิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุธีโหนตุ สิบสามธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตถันตสะโพสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันนโปนะมาโรสหโพมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่เกสุปุตตสสูตรพติตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปะลายะมาอิติกิริยะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกเหตุมานยะคเหนะมาอาการปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรุปตายะมาสมโนครุโนครุยถาตุเมเหตนาวะเชนะยถาอิเมธมาอกุศลาอิเมธมาสาวัชชาอิเมธมา วิญญูคารหิตาอิเมธมาสมตาสมาธินาอิหิตยสุขยสังวัตติอัฏฐตุเมเหปชาเหยถายถาตุมเหอตนาวะเชนยถาอิเมธมากุศลาอิเมธมาอนวัชชาอิเมธมาวิญญูปสัทธาอิเมธมาสมตาสมาธินาหิตยสุขยสังวัตติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถาติ สิบห้า อุปนิยสูตร อุปนิยติชีวตะมัปปมายุงชลุปานิตสะนัสสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนปุญญนิกยิรถะสุขาวหานิปุปนิยติชีวตะมัปปมายังชลุปานิตสะนัสสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโขโยทกายนะสังยโมวาจยอุทเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะหนติยังเชื่อมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธรรมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา สิบหกอปนกชาดกอปนกถานะเมเกทุติยังอาหูตักกาอายตทัญญะเมทาวีตังคันหยะอปนกังพะหุงเวสนังยันติปปตานิวนานิจะอารามนุขเจยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสนามุตตมังเอตังสนามาคมะสัพพตุขาปมุจจติ โยจะพุทธัญญะธัมมัญจะ สังคัญจะสรนังคโตปจตาริอริสจานิสามัญปัญญะปัสสติทุกขังทุกขังสมุปปาทังอทุกขสัจจะอติกัมมังอริยอัตตังคิกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสนามุตตมังเอตังสนามาคมะสัพพตุขาปมุจจติ สิบเจ็ดภัทเทรตคาถา อดีตังนันวาขมยะนปฏิกังเขนาคตังบุคคลใดไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งมาไม่ถึง ยะทัตติสัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอานาคตังสิ่งไหนล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งไหนมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถานันนุพเยบุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละข้าจะความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันตินะมหาเสนานะมัจจุนาเพราะความบัดเพี้ยนกับมุจราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นยังไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวภัทเทครโตติสันโตอาจิกมณีมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีแลสิ่งเจริญด้วยกันดีชนี้แล ที่แปดพิณหปัจจเวคณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรื่องความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเรื่องความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรื่องความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาปิหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัญญานังวาปะปะกังวาตัสสทายโทวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้ผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภิหังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิทธิยาทนังทัทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันเตชนะละขังปันธามิสัพพโส สิบเทวตาปฏินะคาถาหันธรรมยังปฏินะคาถโยพนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสิมีทูเปคะเลโพธิกะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพรตปูชิตาโสถิงกรณติถาวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจพิกโวสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปนะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสรชาตาอาทโววปาดิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจัตเตสัพเพปิทุกสะกรณตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐยะจะหิตยะจะอมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุถิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดสภาปฏินะคาถาหันธรรมยังปฏินะคาถโยพนามาเซ ปุญญสิทธานิกตสะยนัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมตาปิทโยทิฏฐาเมจายทิฏฐาวะอเยมัชตเวริโนสัตตาติทันติโลกสมิงเตภูมาจตโยนิกาตเจกจัตโวกราสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังนะเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานะปุญญนังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสทาโหนตุเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจะปปตุเตสสาสิยตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนในบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางและไม่เป็นกลางตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอจงเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จุดจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จุดจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะอุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมเสด็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขาภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศรีทุกท่านด้วยเทิน